เช้าวันที่ 5 ธันวาคม 2565 บรรยากาศ
ปั๊มน้ำมันครับ แวะ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ
ฉี่
อากาศหนาว ลมแรงครับ เราเดินทางออกจากเมืองราบัต มุ่งหน้าไปทางเมืองเชฟชาอูน
ครับ โรงแรม
ใช้เวลาเดินทาง 4 ชั่วโมงครับ
ตู้นอน ตู้นั่ง โอเค ไม่ต่างครับ <laughs> ไม่ต่างครับ อุ้ยตอนนี้ทัวร์รถไฟบ้านเรา รถไฟบ้านเราดีขึ้นแล้วนะ
เส้นทาง
ดีขึ้นแล้วครับ
มีขึ้นเขา เล็กๆครับ ไม่สูงไม่ชันมาก ทางราบเป็นส่วนใหญ่ วิวข้างทางก็สวยงามครับ
ขายไก่ ไก่ก็ขายกันเป็นตัวๆนะครับ ชนพื้นเมืองของโมร็อกอันนี้ตลาดนี้ ตลาดนี้ก็คือจะเป็น เป็นตลาดวันจันทร์นะครับ จะเป็นพวกที่อยู่บนเขาอ่ะเขาจะมาซื้อของนะครับ แล้วก็ใส่หลังม้าหลังลา
เมืองเชฟชาอูน ที่เรากำลังเดินทางไป เป็นเมืองเล็กๆครับ อยู่ห่างไกลไปทาง เทือกเขารีฟ ไม่ใช่เมืองที่จะไปถึงได้ง่ายๆ ก็เพราะว่า ไม่มีสนามบิน ไม่มีสถานีรถไฟ ทางเลือกเดียวที่ดีที่สุด ในการเดินทาง ก็คือใช้รถยนต์ครับ รถบัสในโมร็อกโก นับว่ามีประสิทธิภาพดีและตรงต่อเวลา หรือ จะใช้บริการรถแท็กซี่ ก็เป็นวิธีที่รวดเร็วที่สุด แต่ราคา ก็แพงกว่ากันเล็กน้อยครับ หรือจะใช้วิธี เช่ารถยนต์ขับไปเอง แต่ขั้นตอนก็ ยุ่งยากสักหน่อยครับ เลือกใช้กันตามสะดวกสบายครับ เส้นทางไปเชฟชาอูน ต้องผ่านภูเขาไปยังเทือกเขารีฟ ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองเชฟชาอูน ถนนค่อนข้างคดเคี้ยว แต่ก็ไม่ชันมากนัก ข้อดีของเส้นทางนี้ก็คือ ทิวทัศน์ วิวที่สวยงาม คุ้มค่ากับการเดินทางครับ ระหว่างทางก็จะผ่าน ชุมชนหลายแห่งครับ สังเกตเห็น บ้านเรือน ใช้สีฟ้า กันหลายแห่งครับ เมืองเชฟชาอูน มนต์เสน่ห์ของโมร็อกโก เป็นเมืองเก่าแก่ ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 500 ปี เป็นป้อมปราการขนาดเล็ก อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของโมร็อกโก ตั้งอยู่ในหุบเขารีฟ ที่ล้อมรอบไปด้วย กำแพงเมืองกับป้อมปราการ และความสวยงาม ของธรรมชาติ ต้นไม้ภูเขา สภาพแวดล้อมอันแปลกตา และความโดดเด่น ของบ้านเรือน ที่ไล่เฉดสีฟ้าน้ำเงิน ได้อย่างสวยงาม เช้าวันที่ 6 ครับ อากาศยังมืดครึ้มอยู่ครับ ฝนตกทั้งคืน
พี่ชัยวัฒน์ฝากหน่อยนะเรื่องวิวสันอะ
เรื่องอะไรครับ
วิวสัน วิวสวยอะ
อ๋อ
นะ
เชฟชาอูน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1471 เพื่อเป็นเมืองป้อมปราการ ของชาวมัวร์และยิว ที่ถูกขับออกจากสเปน ในยุคกลางด้วยเหตุผลทางศาสนา จากการต่อสู้กับการรุกรานของโปรตุเกสโดยเบนอาลีชาเบน ในปีค.ศ. 1920 ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของโปรตุเกส และได้กลับ คืนสู่การปกครองของโมร็อกโกในปีค.ศ. 1956 สาเหตุที่เมืองเชฟชาอูน ขึ้นชื่อว่า เป็นเมืองสีฟ้า เนื่องจากชาวยิวที่อพยพมาตั้งรกราก กันในช่วงปีค.ศ. 1930 ด้วยความเชื่อว่า สีฟ้าเป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้า ซึ่งเป็นสีของท้องฟ้า และทะเล ซึ่งก็คือ สวรรค์นั่นเอง และเหตุผลของการใช้สีน้ำเงินเพื่อการไล่ยุง อีกทั้งสีฟ้าน้ำเงินเป็นสีที่มีความสมดุลกึ่งกลางระหว่างสีขาวกับสีดำ ชาวเมืองบางส่วนกล่าวว่าการใช้สีฟ้าน้ำเงินก็เพียงเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ในช่วงปี 1970 จึงมีการทาสีผนังอาคารบ้านเรือนด้วยสีฟ้าน้ำเงินกับสีขาวทั้งหมด นอกจากสถาปัตยกรรมอาคารบ้านเรือนเป็นสีฟ้าแล้ว ความสวยงามของธรรมชาติ สภาพแวดล้อม ที่เป็นภูเขา ต้นไม้ และบรรยากาศภายในเมืองที่ผ่อนคลาย จึงช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี นอกจากเป็นเมืองสีฟ้า เชฟชาอูนยังกลายเป็นเมืองสีเขียวที่ไม่ได้หมายถึงสีเมือง แต่หมายถึงระบบโครงสร้างของเมืองที่กำลังทำให้เป็นเมืองท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำ เมืองทั้งเมืองวางระบบไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ การใช้วิถีชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และท้ายที่สุดก็คือ ความยั่งยืนที่ยากจะเกิดขึ้นกับเมืองท่องเที่ยวทั่วๆไปฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับท่านสามารถติดตามชมได้ทั้ง Facebook YouTube กลุ่มปั่นไปทั่วทีปชัยวัฒน์บุญยิ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ